ก้าคาถาพาลุ่งเรือหนึ่งพยาเป็นคนงามอย่าวู่วามโกรธง่าย 2. องพยาเป็นคนสบายอย่าเบื่อนายความเพียร 3. ามพยาเป็นคนมั่งมีอย่าเป็นคนดีแต่ใจสี่พยาเป็นคนนำสมัยอย่าทำลายวัฒนธรรม หพยายามเป็นคนมีเกียรติอย่าเยียดหยามคนอื่น 6. พยายามมีความรู้อย่าลบหลู่อาจารย์ 7. จ็พยายามหาความสำราญอย่าล้างผลาญสมบัติ 8. พยายามเป็นคนมีอำนาจอย่าขาดความยุติธรรม 9. พยายามเป็นคนดัง จะหวังความสงบขออนุโมทนาสาธุ